โคตรเครือประสงค์ เครือประสงค์ใหญ่ครับพี่น้อง เครือประสงค์ใหญ่ครับ พี่น้องดูความใหญ่ของเขานะเพิ่งขุดขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ความยาวน่าจะราวสักสองเมตรได้ครับ เออแปลกนะครับเครือประสงค์นี่ ส่วนที่อยู่ใกล้ๆผิวดินนี่มันสิหน่อยๆไหมครับพี่น้อง ครับ มันสิหน่อยๆขึ้นไปเรื่อยนะครับต้องผูกเชือกฟางไว้นะครับ ความยาวของเสาต้นนี้นี่เสาไม้ไผ่ผมนี่ความยาวมัน สองเมตรยี่สิบนะครับ สองเมตรยี่สิบนะครับ ก็ห่างจากพื้นแล้วเราจะ ก็ยี่สิบเซนนะครับ ห่างจากพื้นราวๆยี่สิบเซนเพราะนั้นความยาวของเครือนี้คือจะได้อยู่ประมาณจักสองเมตรนะครับพี่น้อง ที่ผมลองขุด นี่บ่ได้บ่ได้ขุดมาทั้งหมดนะครับเพราะว่าเสียมมันสั่นนะครับเสียมหน่อยมันสั่นนะครับ อันนี้สับมายังยังมี ยังยาวลงไปอยู่เลยครับ ถ้าเสียมเรายาวกว่านี้เราก็สามารถขุดลงไปได้อีกอันนี้ก็ประมาณสองเมตรแล้วครับเอายางเหนียวนะครับพี่น้อง ยางมันเหนียวนะครับ เครือประสงค์โคตรเครือประสงค์นะครับ ยาบำรุงกำลังของท่านชายนะครับ ต้ม ตากแห้งแล้วนำไปต้มกับตำยานนะครับ ตำยาน ตำยานกับเครือประสงค์นะครับเครือประสงค์ตำยานตำนานสู่เมีย เบิ่งในอีสานบ่เจ้าหรอกว่า จักสิแม่นนี่ว่าเลยลองไปขุดเห็นเครือมันอยู่น้อยๆนะครับ ที่พาไปเบิ่งเครือนี่ครับใบไหมครับ อืม นี่ใบ ใบเครือประสงค์ ของแท้ หักออกนะครับ แล้วก็ขุดตามลงไปนะครับ ขุดตามลงไป ได้ความยาวราวสองเมตร ยาวอีหลีนะครับพี่น้อง โคตรเครือประสงค์นะครับ โคตรใหญ่จริงๆโคตรใหญ่ใหญ่มากมา ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้อง ความยาวที่ขุดขึ้นมาผมว่าสองเมตรได้นะครับ สองเมตรน่าจะได้นะครับใหญ่มากยาวมากขอบคุณครับ